ของมัคคานายก
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ
โดยเชื่อจะฟังพระเยซูคริสต์ตามพระธรรมคัมภีร์ได้เขียนไว้
ตอนนี้ยายจินก็ได้มาทำคลิปนะคะ
ท่านยินดีที่จะรับใช้อย่างนี้ก่อน
ใน คริสตจักรนะคะเป็นหมวดพรธาราเป็นหน่วยย่อยของผู้นับถือศาสนาคริสต์นะคะ
ขอบคุณมาก ท่านเห็นพ้องกับธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย และระเบียบปฏิบัติธรรมนูญนั้น
เราพูดกันค่อยๆนะคะตอนนี้เขากำลังทำพิธีอยู่นะคะเราไปชมกันเลยนะคะ
และจะทำงานรับใช้ร่วมกับคนอื่นๆ ในวิธีแห่งพระวจนะของพระเจ้า
อยู่ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะบ้าน
ท่านเห็นพ้องยอมรับและจะปฏิบัติเช่นนั้นหรือ ขอบคุณมาก
วังว้าตำบลเปืออำเภอเชียงกลางนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันด้วยกันนะคะ
ท่านจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์ โดยจะฮักเพื่อนบ้านจะพยายามดำเนินชีวิตให้เกิดผลในสังคม และในระหว่างเพื่อนมนุษย์กับพระเจ้าท่านจะดำเนินชีวิตอย่างอีเหมือนก่อครับ ขอบคุณมาก ท่านตั้งใจจะรับใช้ประชากรโดยสุดความคิดและจิตใจของท่านอย่างอีเหมือนก่อครับ ครับ ท่านจะเป็นมัคคายกที่สัตย์ซื่อ ในการมอบฉันทะภาระ ให้การหนุนใจสมาชิก ให้ความห่วงใยพร้อมจะเยี่ยมเยียนคนยากจน คนเจ็บป่วย สงเคราะห์คนอนาถา และจัดการดูแลทรัพย์สินของคริสตจักร ทั้งอสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ ท่านจะปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยความรัก โดยความยุติธรรม และโดยความสัตย์ซื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อย่างอีเมนก็ครับ ขอบคุณมาก ซึ่งสองคนได้คุกเข่าลงครับ ครับต้องเชิญอาจารย์วินัยเลยครับ หันหน้าไปที่อาจารย์ว่า ครับเออได้ได้ ครับเราจะวางมือนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับอาจารย์วางมือทั้งสองคนเลยครับทั้งสองคนเลยครับคนละข้างนะครับ ครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเลือกผู้รับใช้ของพระองค์คนต่อคนมาโดยบ่มีการขาดสายพระองค์ทรงเลือกบุญตุมและพระองค์ทรงเลือกนักพงศ์ในการรับใช้พระองค์พระผู้เป็นเจ้าในหมวดพรตาลาแห่งนี้ พระบิดาเจ้าข้าในหน้าที่ของมัคคานายก ตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้แล้วนั้นเขาจะทำหน้าที่ในการแจกจ่ายในการช่วยเหลือในการดูแลทรัพย์สินและในการบริหารงานของคริสตจักรและของหมวดแห่งนี้โดยความสัตย์ซื่อและโดยการอุทิศชีวิตถวายแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐานเพื่อเขาขอมอบเขาไว้ภายใต้การทรงนำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเสริมกำไรทั้งสองคนนี้ ให้เข้มแข็ง เพราะว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอันใดหนึ่งเกิดขึ้นณที่นี้เวลานี้และในอนาคตก็ตาม ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังของสองท่าน ให้ยืนหยัดอยู่ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า และเขาจะนำหน้าประชากรของพระองค์สู่การสรรเสริญพระเจ้า และคริสตจักรของพระองค์และหมวดพรธาราแห่งนี้จะได้เติบโตขึ้นในพระคุณและความรักของพระองค์ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณลุกขึ้นครับ ยืนในฐานะเนาะ ครับ คุณตุ้ม และ
แล้วก็
รัฐพงศ์
รัฐพงศ์
ณวันนี้พระเจ้าได้ทรงเจิมท่านแล้ว ท่านเป็นมัคคายก ของคริสตจักร หมวดพรธาราแห่งนี้ สังกัดภาคที่ห้า สภาคริสตจักรในประเทศไทย ขอให้ท่านได้รักษาไว้ซึ่งคำสัญญา และรักษาถึงหน้าที่ในการรับใช้ทางตำแหน่งมัคคายก โดยความเข้มแข็ง โดยความสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทั้งสองท่าน พี่น้องทั้งหลายครับข้าพเจ้าศาสนาจารย์พะเยาบุญเทศ คณะกรรมการอำนวยการสภาคริสตจักรในประเทศไทย และกรรมการดำเนินงานคริสตจักรภาคที่ห้าหน้า ได้ทำพิธีการในการ ประกอบพิธีแต่งตั้ง ซึ่งสองท่านนี่คือ นายรัฐพงศ์ และนายบุญตุ่ม ให้เป็นมัคคานายกของหมวดคริสเตียนพรธาราแห่งนี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดเสริมกำลังเขาทั้งสองให้เข้มแข็งขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะลุกขึ้นและต้อนรับมัคคายกใหม่ครับ เชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นครับ ครับขอบคุณมากครับ เชิญนั่งครับ ที่สองคนไปนั่งนู่นกันนะนั่งนู่นครับ ต่อไปนี้จะเป็นพิธีการในการสถาปนาผู้ปกครอง ของคริสตจักร ของหมวดคริสเตียน พรธาราแห่งนี้นะครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าบัดนี้เราจะประกอบพิธีสำคัญของหมวดคริสเตียนแห่งนี้คือการ สถาปนาผู้ปกครอง ขอให้เราเคารพพิธีนี้ด้วยการยำเกรงพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้ว่าของประทานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวงานรับใช้นั้นมีต่างกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว กิจการงานนั้นมีต่างๆกันแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวทรงเป็นต้นเหตุแห่งกิจการนั้นๆ ในทุกคน การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ฝ่ายท่านทั้งหลายผู้เป็นพระกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของกายนั้น การรับใช้นั้นบางคนก็ถูกเลือกให้ทำหน้าที่โดยเฉพาะคือเป็นผู้ปกครอง พิธีสถาปนานี้คริสตจักรตระหนักถึงความสำคัญของการรับใช้ตามที่ได้กล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่า พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและสถาปนาข้าพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้พระบัญญัติของพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ว่า ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย อย่างที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่ท่านมาเพื่อปรนนิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่ของคนเป็นอันมาก นั้นในเวลาต่อไปนี้ข้าพเจ้าจึงอยากจะถามอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่จะเป็นคนเอ่อเบิกตัวเอ่อนางพิกุลนะครับ นางนางพิกุลหรือปริปริยากรปัณณิตาไหมขึ้นรับการสถาปนาเป็นผู้ปกครองครับ ขอเชิญครับ
ข้าพเจ้าผู้ปกครองศรีนนท์พลจร เป็นอาสาสมัครดูแลหมวดคริสเตียนโพธารา ขอเบิกตัวมัคคทายกปริยากร ผู้พิมลว่าที่ผู้ปกครองหมวดคริสเตียนโพธาราครับผม
ก็ขอเชิญพี่บุญขึ้นบนสักที่นี้นะครับ ผมก็ติดปากติดคอคำว่าพี่กุลอยู่ตลอด ก็เรียกชื่อของพี่กุล ปริยากรเนาะ
ปริ
ปริตา
ปริปริปริยากร
ปริยากร
ครับ
นะครับขอดูอีกทีครับ
ปริยากร
ปริยากรไม่ปริ
ปริ
แต่จริงๆแล้วเป็นปริยากร
ปริ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นปริยากร
ปริยากร ปริยากรปัณณิตามัย องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ประเสริฐ ได้ทรงสร้างและทรงเป็นเจ้าของ และทรงครอบครองสารพัดทุกอย่าง พระองค์ได้ทรงดลบันดาลให้พี่น้องในหมวดพระทลายแห่งนี้ ได้เลือกท่าน และเพื่อจะท่านจะทำหน้าที่อันสำคัญของหมวด คือการเป็นผู้ปกครองของ หมวดคริสเตียนพรธาราแห่งนี้ อยากจะถามท่านว่า ท่านเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงสำแดงพระองค์เองเป็นพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเชื่อและวางใจและยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจยอมรับเช่นนั้น
ท่านเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของท่านได้ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในสากลพิภพและเป็นประมุขของคริสตจักรท่านเชื่อไว้วางใจและยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจและยอมรับเช่นนั้น
ท่านเชื่อและยอมรับว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งภาคพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เป็นพยานศักดิ์สิทธิ์ถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดยการดลบันดาลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ยอมรับว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าสำหรับท่านท่านเชื่อยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและยอมรับเช่นนั้น
ท่านยอมรับและปฏิบัติหลักข้อเชื่อที่กำหนดไว้ในธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยเป็นมูลฐานแห่งความคิดในการสอนการนำประชากรของพระเจ้า ท่านยอมรับและปฏิบัติเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายอมรับและปฏิบัติ
ท่านเห็นพ้องยอมรับและจะปฏิบัติตามธรรมนูญและตามระเบียบปฏิบัติแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย จะทำงานรับใช้ กับคนอื่นๆ ท่านเห็นพ้องยอมรับและปฏิบัติเช่นนั้นหรือ ท่านยินดีจะปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นผู้ปกครองที่สัตย์ซื่อและประกาศข่าวประเสริฐโดยการเทศนา สั่งสอนถึงพระวจนะของพระเจ้าตลอดถึงการประกอบพิธีการต่างๆในการสั่งสอนหลักข้อเชื่อท่านจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์ จะดูแลเอาใจใส่ประชากรของพระองค์อย่างเข้มแข็งจะปกครองและรักษาระเบียบวินัยพร้อมกับรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในภาคและในสภาคริสตจักรในประเทศไทยจะทำหน้าที่ต่างๆที่ท่านได้รับมอบหมายในวันนี้โดยความรักโดยความสัตย์ซื่อโดยความยุติธรรมโดยอาศัยพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นอุปถัมภ์ท่านท่านยินดีเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายินดี
ครับ เอ่อ การต่อไปก็ ทั้งสองผู้ปกครองก็จะได้ เอ่อ พี่น้องที่เคารพรักครับ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่เดินตามทางเรามาเขาจะไม่ได้เดินในความมืด แต่เขาจะเดินในความสว่าง ไม่มีใครที่จุดตะเกียงแล้วจะเอาถังครอบไว้ แต่เมื่อจุดแล้วก็ตั้งไว้ที่สูง เพื่อทุกคนจะเห็นได้ และทุกคนจะได้เห็นแสงสว่างของท่าน และทุกคนจะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของท่าน บัดนี้ข้าพเจ้าจะจุดเทียนนั้น อันเป็นสัญลักษณ์ถึงความสว่าง เป็นสัญลักษณ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ ต่อไปนี้ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะรับแสงสว่างนั้นจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อจุดและส่องสว่างต่อสาธารณชนในการรับใช้พระเจ้าต่อไป เชิญครับขอให้ปริยากรได้กล่าวคำปฏิญาณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่ข้าพเจ้าได้นำท่าน ข้าพเจ้าขอสัญญา
ข้าพเจ้าขอสัญญา
และขอปฏิญาณ
และขอปฏิญาณ
ต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า
ต่อพระพักตร์ของผู้องค์ของพระผู้เป็นเจ้า
ต่อหน้าสาธารณชนที่นี่
ต่อหน้าสาธารณชนที่นี่
ว่า
ว่า
ข้าพเจ้ายินดี
ข้าพเจ้ายินดี
และเต็มใจ
และเต็มใจ
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
เป็นผู้ปกครอง
เป็นผู้ปกครอง
ของหมวดคริสเตียนพรธารา
ของหมวดคริสเตียนพรธารา
ภาคที่ห้า
ภาคที่ห้า
สภาคริสตจักรในประเทศไทย
สภาคริสตจักรในประเทศไทย
ด้วยความเต็มใจ
ด้วยความเต็มใจ
ด้วยความสัตย์ซื่อ
ด้วยความสัตย์ซื่อ
และด้วยอาศัย
และและด้วยอาศัย
องค์พระเยซูคริสต์
องค์พระเยซูคริสต์
ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพเจ้า
ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพเจ้า
ให้มีกำลัง
ให้มีกำลัง
ในการรับใช้พระเจ้า
ในการรับใช้พระเจ้า
ไม่ว่าจะเจอปัญหา
ไม่ว่าจะเจอปัญหา
อุปสรรค
อุปสรรค
ข้าพเจ้าจะฟันฝ่าต่อไป
ข้าพเจ้าจะฟันฝ่าต่อไป
โดยมีพระเยซูคริสต์
โดยมีพระเยซูคริสต์
อยู่กับข้าพเจ้า
อยู่กับข้าพเจ้า
ถ้ามีความชื่นชมยินดี
ถ้ามีความชื่นชมยินดี
ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า
ทรงได้รับเกียรติ
ทรงได้รับเกียรติ
ในการรับใช้
ในการรับใช้
ของข้าพระองค์
ของข้าพระองค์
อาเมน
อาเมน
ครับ ณ บัดนี้ ปริยากรก็ได้ ให้คำสัญญา ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อบรรดาพี่น้องที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ และว่าเขา เต็มใจยินดีที่จะรับใช้พระเจ้า ใน การเป็นผู้ปกครองของหมวดคริสเตียนพรธาราภาคที่ห้าสภาคริสตจักรในประเทศไทย เราทั้งหลายทุกคนจึงขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เลือกเขาให้ทำหน้าที่นี้ เราทั้งหลายทุกคนจะเสริมเขา ให้มีกำลังมากขึ้นในการรับใช้ขอปริยากรได้คุกเข่าลงครับ ขอเชิญอาจารย์วินัยครับที่จะเป็นคนอธิษฐานวาง มือบนผู้ปกครองใหม่ครับเชิญครับ
ข้าแต่พระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระองค์ ที่ ตั้งหมวดคริสเตียนผลธรา ในหมู่บ้านแห่งนี้ ยิ่งกว่านั้นขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเรียก และเลือก ผู้ปกครอง ปริยากร ให้รับใช้หมวดแห่งนี้ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของ ผู้ปกครองปริยากร ให้มีความเข้าใจ ความสามารถ ความรัก ความมั่นคง ด้วยพระคุณของพระองค์ เพื่อจะรับใช้บวชคริสเตียนพลธราตลอดไป พระบิดาเจ้าข้า บางครั้งเราเผชิญกับปัญหาความทุกข์ลำบาก แต่เวลานั้นขอพระองค์ ทรงนำชีวิตของผู้ปกครองคนใหม่ และสมาชิกทุกๆคน ให้มีความเต็มใจ เพื่อจะแก้ไข และก้าวหน้าต่อไป พระบิดาเจ้าข้า ขอให้พี่น้องทุกคนจะ ต้องจำวันนี้ เพื่อให้เกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ทุกคนครับ ข้าพเจ้าศาสนาจารย์พระเยาว์บุญเทศ รับใช้จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้มาสถาปนาท่าน ณ บัดนี้ท่านคือผู้ปกครอง ปริยากร ปันเนตาไม ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ปกครอง ของหมวดคริสเตียนพรธารานี้สังกัดภาคที่ห้า สภาคริสตจักรในประเทศไทย พระเจ้าทรงได้รับเกียรติในชีวิตของท่าน ท่านจะรับใช้พระเจ้าด้วยความเข้มแข็งมั่นคงต่อไป ขอแสดงความยินดีและมอบสิทธิบัตรนี้ให้กับท่าน
Thank you.
โอ้บ่ได้รับแฟะเป็นเดี๋ยวกัน
ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของท่านครับขอบคุณพระเจ้า เราจะต้อนรับผู้ปกครองคนใหม่ด้วยความขอบคุณพระเจ้าครับสรรเสริญพระเจ้าครับ ครับ ขอเชิญต่อไปครับสมาชิกจะนั่งได้ครับขอคณะธรรมกิจขึ้นมาข้างบนอีกทีครับโดย มี ที่คนนี้
อ่า
เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็น ติดไว้ที่บ้านนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นคณะธรรมกิจไม่ประกอบครับคณะธรรมกิจ
มีปะงำปะงำว่า
เชิญเลยครับเหยิกของคริสตจักร เหยิกเลขาครับใครเป็นเลขาครับ เลขา
คนเก่าคนเดียว
คุณพ่อคุณแม่เป็นประธาน ลูกเป็นเลขา
Yeah.
มีเหยิกที่จะดูแลการเงิน มีมัคคายกที่จะดูแลทรัพย์สินนะครับท่านก็สมบูรณ์แบบและทั้งสี่ท่าน ในการเป็นคณะธรรมกิจของ หมวดคริสเตียนพรธาราแห่งนี้ ท่านมีสิทธิ์เต็มที่ ในการทำหน้าที่บริหาร งานของคริสตจักรการตัดสินใจที่นี่ทุกอย่าง จะอยู่ที่ท่าน นะครับผู้รับใช้ทั้งหลายไม่ว่าจะมาจากที่ไหนใครก็ตาม เขาจะต้องทำหน้าที่นั้นตามที่ท่านกำหนดให้ และเขาจะทำหน้าที่นั้นด้วยความ ถวายเกียรติแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นณวันนี้ อยากจะถามท่านว่า ในพระคัมภีร์ พระเจ้าได้ทรง ตรัสไว้ว่า ด้วยว่า เราไม่ได้เป็นคนเลือกพระเจ้า นะ เราไม่ได้เป็นคนเลือกพระเจ้า แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกเราเข้าใจไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในการที่พระเจ้าทรงเลือกเรานี้ พระเจ้า ให้เราไปเกิดผล แล้วให้ผลของเรานั้นคงอยู่ และให้ผลของเราเป็นที่ถวายเกียรติกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นท่านเชื่อไหมว่าพระเจ้าเลือกท่าน เชื่อไหมครับ
เชื่อค่ะ
เชื่อครับ
และท่านทุกคนยินดีเต็มใจที่จะ ตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้านั้นด้วยความเต็มใจใช่ไหมครับ
ด้วยความเต็มใจค่ะ
ด้วยความเต็มใจ
และท่านสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้าในฐานะเป็นคณะธรรมกิจของหมวดพรธาราแห่งนี้ ด้วยความสัตย์ซื่อ สัญญาอย่างนี้ไหมครับ
ค่ะ สัญญาอย่างนี้ค่ะ
สัญญา
และท่านจะถวายเกียรติกับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเข้มแข็งและอดทนและนำประชากรของพระเจ้าที่นี่ได้รู้จักพระเจ้าต่อไปสัญญาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สัญญาอย่างนี้ค่ะ
สัญญาครับ
ฉะนั้นวันนี้พระเจ้าได้ทรงเลือกท่านให้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ปกครองเป็นมัคคายกและเป็นคณะธรรมกิจของคริสตจักรโดยมีผู้ปกครองปริยากรปณิตใหม่คุณ
นัทพงศ์
ณัฐพงศ์คุณตุ้มวงเงาคุณตุ้มเป็นคณะมัคคายกวงเงาเป็นเล็กเป็นเหรัญญิกแล้วก็รัฐพงศ์เป็นเลขานะครับแล้วก็โดยมีปริธรรมัยเป็นปริธรรมัยปริยากรเป็นประธานคริสตจักรนะครับฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าครับขอให้ทุกท่านได้คุกเข่าลงอีกครั้งหนึ่งครับเราจะอธิษฐานพระเจ้ามอบท่านไว้กับพระเจ้าอาจารย์วินัยเชิญข้างบนอีกทีนะครับครับเราจะอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันครับอาจารย์
ครับ
ครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเลือกฉันผู้รับใช้ของพระองค์ให้ทำหน้าที่ในการบริหารงานคริสตจักรชุมชนด้วยความสัตย์ซื่อตามน้ำพระทัยของพระองค์บัดนี้พระองค์ได้ทรงเลือกท่านเหล่านี้ให้ทำหน้าที่ในการเป็นคณะธรรมกิจของหมวดพรธาราแห่งนี้ซึ่งพระองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเลือกประธานทรงเลือกเลขาทรงเลือกมัคคายกและทรงเลือกเหรัญญิกเพื่อทำหน้าที่ดังกล่าวนี้ให้มีความสมบูรณ์แบบและอย่างเป็นขบวนการพระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีระเบียบฉะนั้นพระองค์ก็ทรงไว้ซึ่งความเป็นระเบียบนี้และมอบความเป็นระเบียบนี้ให้กับผู้รับใช้ของพระองค์นำไปสู่การพัฒนาคริสตจักรของพระเจ้าต่อไปพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงเสริมคณะธรรมกิจชุดใหม่นี้ด้วยความเข้มแข็งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยการทรงนำจากฤทธานุภาพทั้งสิ้นของพระองค์จะทรงสถาปนาผู้รับใช้ของพระองค์และเดินหน้าต่อไปร่วมกันด้วยความเข้มแข็งด้วยความรักด้วยความสัตย์ซื่อต่อไปพระบิดาเจ้าข้าพหลายขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนลุกขึ้นครับพี่น้องครับได้ตบมือให้กับคณะธรรมกิจชุดใหม่ครับขอพระเจ้าอวยพรครับเอาไปไว้บ้านด้วยครับทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ขอขอบคุณ สำหรับพิธีการ ศาสนพิธีนะครับที่สำคัญของหมวดคริสเตียนพอทาราในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ประกอบพิธีคือท่านศาสตราจารย์พยงพุทธเทพ อำนวยการสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการมูลนิธิสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย เป็น ศิษยาภิบาลคริสตจักรพรสวรรค์นะครับ ก็ขอขอบคุณก็ขอขอบคุณสำหรับคุณหมอจีนนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินก็ได้มาทำคลิป ที่โบสถ์ หมวด พรธารานะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านวังว้าตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ในวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นยามใกล้เที่ยงนะคะ ยายจินก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะคะ ให้ให้ เรานะคะได้รับชมนะคะ เราเป็นพุทธแต่เราก็ให้กำลังใจ มวลประชากรของคริสต์ใต้นะคะ ยายจินก็มีความรู้สึกนะคะ อบอุ่นนะคะ อุ่นใจ เห็นเขาจะมีไม่เยอะเราก็มีความสุขใจที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ